พี่น้องชาวนาบ่นมาหลายคนครับทำนาหน้าหนาวทำยากจริงลุงแหลมเอ้ยปีนี้แกข้าวแตกกอยังไงใจข้าวกินปุ๋ยยังไงหลายคนมีปัญหาไม่ใช่ดินเสื่อมดินเสียอย่างเดียวนะโรคหนอนแมลงศัตรูระบาดจังเลยตอนนี้ที่ไหนบ้างล่ะ ทุกที่เลยด้วยแมลงหวี่ขาวแมลงบัว ก่อนหน้านั้นก็เป็นเพลี้ยไฟครับพี่ ไหนจะมีหนอนกออีกล่ะ เพลี้ยจักจั่นอีกล่ะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอีกล่ะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ล่ะแต่ตอนนี้ทำยากเหลือเกินข้าวกระทบหนาวด้วย ในหน้าหนาวนี้จะให้ข้าวแตกกอดีแล้วก็ป้องกันการเข้าโจมตีทำลายของโรคหนอนศัตรูแมลงทำไงดี ให้ต้นแข็งเขาไว้ทำยังไงดีตาแหลมให้แตกกอดีใบเขียวพุ่งทำไมตาแหลม มาเลยครับพี่ชุดเขียวแข็งโตแตกขอบคุณทุกการตอบรับพอลุงแหลมลงเฟซไปนะลูกค้าถามมาเยอะพี่น้องเราถามมาเยอะครับพี่แล้วก็จ่ายไปหลายชุดด้วยทั้งนาแปลงใหญ่แปลงเล็กมาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ตามไปดูก็แตกกอจริงๆต้นเขียวใบตั้งไม่มีปัญหาใบดงใบแดง เรียบร้อยเลยสำหรับชุด เขียวแข็งโตแตกครับพี่เขียวแข็งโตแตกชุดเต็มๆแบบนี้เลยครับพี่แบบนี้เลย นะสาหร่ายมรกตนี่เป็นสูตรพิเศษของ IRI เขาด้วยมีไซโลเทคไอรินโมโนซิลิซิกแอซิดอันนี้ก็ต้นแข็งอยู่แล้วมีไอริน3027โพแทสเซียมอะซิเตตโอ้โหใส่ไปแต่ระยะแตกกอเนี่ยรากตีแตกกอดีต้นแข็งหนอนแมลงโรคไม่กวนแล้วก็ดินรากแรงร้อนหนาวช่วยครบจบในตัวเดียวไอรินซอย B1 ใส่ไปด้วยเลยดินดีรากดีช่วยกันนะครับพี่นะ4ตัว4ประสาน4พลังบวกนี้เขียวแข็งโตแตกในหน้าหนาวนี้ ป้องกันโรคหนอนแมลงศัตรูเข้ามาทำลายนะครับพี่กินแล้วฟันหักกินแล้วฟันหักไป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 กินแป้งอื่นไปกินแป้งอื่นป้องกันก่อนที่โรคหนอนศัตรูแมลงจะเข้ามานะพี่นะด้วยชุดเขียวแข็งโตแตกบวกสารเคมีไปเลยเราใส่ยาเชื้อรายาหนอนยาแมลงเราใส่ไปเลยป้องกันไว้เลยแล้วก็เขียวแข็งโตแตกใส่ไปด้วยชุดนี้20ไร่ชุดนี้20ไร่ขายดีครับพี่ขายดีครับพี่ ใครที่สั่งไว้รอหน่อยนะพี่นะทยอยส่งครับพี่นะขอบคุณทุกการตอบรับนะครับพี่ขอบคุณนะครับ